สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel ของแม่หมอลูกแก้วนะคะ ห่างหายกันไปนานหลายวันเลย วันนี้แม่หมอลูกแก้วนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคาถาของไทยนะคะ คาถาของไทยที่เราเห็นกันตามเว็บไซต์ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณที่เวลาใครก็ตามอยากสมหวังในความรัก อยากเรียกเงินเรียกทอง อยากที่จะ ให้คนรักกลับคืนมาเนี่ย เราก็จะมีการค้นหาคาถาพวกนี้ คาถาเรียกรัก คาถามหาเสน่ห์ คาถาเรียกแฟน คาถาทำให้คนรักคนหลง เราก็จะมีการค้นหาคาถาพวกนี้กัน จากช่องทางการค้นหาหลายๆช่องทางที่หลายๆคนใช้กันนะคะ ทีนี้หลายๆคนอาจจะงงว่า แล้วคาถาพวกเนี้ยมันใช้ยังไงอะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาเป็น Wicca เราใช้คาถาใช้เวทมนต์คาถาของ Wicca เราสวดเป็นภาษาอังกฤษ เราทำพิธีกรรมใช้คาถาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะท่อง คาถาที่เป็นภาษาไทยล่ะ มันจะได้ผลหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคาถาต่างๆที่เราหามา มันเป็นภาษาไทย แล้วเราท่อง และเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ผล แต่ถ้าเราจะมาเป็น Wicca เราสวดคาถาที่เป็นภาษาอังกฤษ เราทำแล้วมันดันได้ผล มันเป็นเพราะว่ามันเป็น Wicca หรือมันเป็นเพราะว่ามันเป็นคาถาไทยที่ไม่ได้ผลกันแน่ วันนี้แม่หมอลูกแก้วก็จะมาพูดเรื่องนี้ โดยเจาะลงไปแบบให้ทุกคนเข้าใจนะคะ อันดับแรกเลยนะ การเป็น Wicca เนี่ย อย่างที่แม่หมอได้กล่าวไว้ตั้งแต่ EP แรกๆนะคะ ว่าการเป็น Wicca เนี่ย จะต้องมีการฝึกจิต ฝึกสมาธินะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องสื่อกับธรรมชาติ เราจะต้องรวบรวมพลังของเราสื่อกับธาตุทั้ง4 หรือบางคนใช้ธาตุทั้ง5นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้จิตสื่อกับธาตุทั้ง4 หรือธาตุทั้ง5 ติดต่อกับธรรมชาติ สื่อสารกับจิตวิญญาณ เราก็จะสามารถทำให้เกิดทุกๆสิ่งที่เราต้องการได้ ไม่ว่าเราจะบริกรรมคาถาต้องการให้เกิดเป็นความรักจากคนที่เราแอบชอบ ต้องการให้เกิดเป็นเงินทองไหลมาเทมาจากงานที่เราทำ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปแล้วว่าการเป็น Wicca ต้องฝึกนะคะ ต้องมีการฝึกใช้เวลากับธรรมชาติ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาฝึกจิตนะคะ การใช้คาถาก็เหมือนกัน ถ้าเราจะใช้คาถาที่เป็นภาษาไทยนะคะ ที่เราหามาตามอินเทอร์เน็ตเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคาถาธรรมจักรนะคะ คาถามหาเสน่ห์นะคะ คาถามนต์รักนะ หรือว่าจะเป็นพวกคาถาเงินล้าน พระคาถาขุนแผนนะคะ ถ้าเราอยากที่จะสวดแล้วได้ผล อยากที่จะสวดแล้วเรียกคน เรียกเงิน เรียกทอง มาให้เรา เรียกความรักมาให้เราได้อย่างที่เราต้องการเนี่ย เราเพียงแค่ต้องฝึกจิต ฝึกสมาธิเท่านั้นค่ะ เราสามารถที่จะใช้คาถาของ Wicca ทำพิธีของ Wicca แล้วเราจะท่องคาถาแบบไทย ในความหมายของแม่หมอลูกแก้วเนี่ย หมายความว่าการใช้คาถาของ Wicca ทำพิธีกรรมแบบ Wicca หรือเราจะใช้คาถาแบบคนไทย ทำพิธีกรรมแบบคนไทย มันมีขั้นตอนที่เหมือนกัน ผู้ฝึกหรือผู้ทำเนี่ยจะต้องมีการฝึกจิตแล้วก็ฝึกสมาธิมา ถึงจะทำและได้ผล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาฟัง EP นี้นะคะ ฝึกเป็น Wicca อยู่แล้ว แล้วก็สนใจคาถาอื่นๆด้วย เช่น คาถาของฝ่ายคนไทย คาถาโบราณของไทย แล้วอยากใช้แล้วได้ผลเนี่ย สามารถที่จะเอาวิธีการฝึกของ Wicca ฝึกเพื่อให้ตัวเองนั้นมีสมาธิเกิดเป็นจิตที่มีพลังนะคะ แล้วสามารถที่จะท่องคาถาที่เป็นคาถาของไทย แล้วทำตามคำแนะนำที่คาถาบอกได้เลยนะคะ เช่น คาถามหาเสน่ห์เนี่ย เขาให้ท่อง ท่องเสร็จ เขาให้บริกรรมคาถาเนี้ย 3 จบนะคะ ก่อนออกไปพบคนอื่น ถ้าต้องการทำให้คนอื่นเกิดความรักใคร่ให้ท่องนะคะ และเป่าใส่แป้งเพื่อผัดหน้า เป่าใส่ลิปสติกเพื่อทาปาก เป่าใส่น้ำมันใส่ผมเพื่อทาผม เป่าใส่น้ำหอมเพื่อฉีดใส่ตัว เป่าใส่ครีมบำรุงผิวหรืออื่นๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะเป่าใส่ได้ เช่น ถ้าเราเป่าใส่แป้ง หมายความว่าเราจะต้องเอาแป้งเนี่ยเทใส่มือก่อนนะคะ และบริกรรมคาถา 3 จบ แล้วก็เป่าเบาๆลงไปที่แป้งนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นแป้งพับนะคะ เป็นแป้งตลับเนี่ย ก็สามารถที่จะท่องคาถานะคะ แล้วก็เป่าลงไปที่แป้งก่อนที่จะใช้พับเนี่ย ค่อยๆแตะที่แป้งแล้วก็ทาที่หน้านะคะ หรือจะบริกรรมคาถาแล้วก็เสกเป่าไปที่ขวดน้ำหอมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อที่จะฉีดที่ตัว เท่านี้คาถาที่เราท่องไปเนี่ย เพื่อที่จะทำให้คนอื่นหลงรักเรา พบเจอเราแล้วเกิดความรักใคร่เนี่ย ส่งผลขึ้นมาทันทีเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัย ว่าแล้วทำยังไงถึงจะฝึกเพื่อที่จะทำให้บริกรรมคาถาพวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนะนำนะคะ ฟังช่องของแม่หมอลูกแก้วตั้งแต่ EP ที่ 1 เลยค่ะ จะรู้วิธีการฝึกเลย ต้องค่อยๆฝึกไป ใช้วิธีการฝึกแบบเดียวกันกับการฝึกแบบการเป็น Wicca ได้เลยนะคะ เพราะการฝึกแบบการเป็น Wicca เนี่ย เราจะฝึกจิตและสมาธิไปในตัวอยู่แล้ว ผู้ที่ฝึก Wicca หรือทำการฝึกมาจนถึงตอนนี้ตั้งแต่ฟังช่องของแม่หมอลูกแก้วมา สามารถที่จะลองใช้คาถาแบบไทยได้นะคะ เห็นแม่หมอลูกแก้วแบบนี้ บริกรรมเวทมนต์คาถาของ Wicca แบบนี้ แต่แม่หมอลูกแก้วก็ใช้คาถาของไทยนะคะ คาถาของแม่หมอลูกแก้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะ เรียกว่าคาถาหัวใจงั่งนะคะ เป็นคาถาที่แม่หมอลูกแก้วเนี่ย เรียกว่าลงน้ำมันไว้ที่ตัวเลย แล้วก็เอาไว้สวดเรียกคนที่เราอยากได้ ถ้าแม่หมอจะเรียกนะคะ แต่ว่าแม่หมอไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราฝึก แปลว่าเราใช้ แล้วเราใช้แล้วเห็นผล ตอนที่แม่หมอเอายันเนี้ย ตัวหัวใจงั่งเนี่ย ลงที่แขน ก่อนที่แม่หมอจะเรียกคนที่แม่หมออยากได้ในวันที่แม่หมอลง คนคนนั้นหายไปจากแม่หมอ 2 อาทิตย์ หลังจากลงเสร็จเขาทักมาทันที หลังจากลงเสร็จ 5 นาทีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรู้มันคือคาถาอะไร คอมเมนต์ถามได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอบอกนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไป ถ้าเราฝึก เรามีสมาธิ เรามีจิต เรารู้ว่าการฝึกจิตเป็นยังไง การมีสมาธิเป็นยังไง บอกไว้เลยว่าพลังในจักรวาล พลังของโลกนี้ เราสามารถดึงมาเป็นพลังของเราได้ ตราบเท่าที่สิ่งที่เราส่งออกไป สิ่งที่เราทำ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี และไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายคนอื่นนะคะ อย่าลืมกฎของแม่มด Wicca 3 คูณ 3 เราส่งอะไรออกไป จะกลับมาหาเรา 3 เท่า เราส่งความรักออกไป ความรักก็จะกลับมาหาเรา 3 เท่าเช่นเดียวกันนะคะ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ แม่หมอ แล้วถ้าเกิดว่าฝึกแบบ Wicca โต๊ะหมู่บูชาของ Wicca ก็ไม่เห็นเหมือนโต๊ะหมู่บูชาของไทยเลย โต๊ะพิธีกรรมของ Wicca มันมีความพิเศษไม่เหมือนแบบไทยนะคะ แล้วเราจะฝึกแบบ Wicca แล้วใช้คาถาแบบไทยได้งั้นหรอ แม่หมออยากให้ทุกคนนึกภาพแบบนี้นะคะ ให้นึกภาพหนังฝรั่งที่มีการตั้งโต๊ะพิธีกรรมบูชา แล้วให้ลองนึกภาพหนังไทยที่มีการตั้งโต๊ะพิธีกรรมบูชาเหมือนกันเลยนะคะ ให้ดูของบนโต๊ะดีๆ ของบนโต๊ะจะมีการจัดเรียงไว้แบบมีความหมายและนัยยะของมัน และจะมีการวางของแบบนั้นไว้บนโต๊ะทั้งของศาสตร์ Wicca หรือแม้กระทั่งศาสตร์วูดู หรือศาสตร์ของไทยก็ตามนะคะ พ่อหมอของคนไทยนะ ก็มีการตั้งโต๊ะพิธีกรรมเหมือนกัน แต่เขาไม่วาดวงเวท ถ้าเป็น Wicca เราวาดวงเวทใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นของไทยเขาใช้สายสิญจน์ล้อม มันเหมือนกันเลย คอนเซปต์เดียวกัน แค่ลักษณะคนละแบบนะคะ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการฝึกแบบ Wicca สามารถเอามาปรับใช้กับคาถาของไทยได้ แต่แม่หมอไม่ได้หมายความว่าให้ฝึกของ Wicca แล้วเอาศาสตร์ของ Wicca มาปรับใช้จนกลายเป็นพ่อหมอแบบไทย พันสายสิญจน์รอบตัวแบบนั้นก็ไม่ใช่นะคะ หมายความว่าให้เอาจิตที่ฝึกในแง่ของ Wicca มาใช้กับคาถาแบบไทยที่เราเห็นตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ หรือว่าจะเป็นตามหนังสือสวดมนต์พวกนั้นก็ได้ เราสามารถใช้จิตเดียวกัน จิตที่เป็นสมาธิเดียวกันนะคะ มาใช้กับคาถาต่างๆที่เราเห็นตามเว็บไซต์ คาถาต่างๆที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ บางคนเนี่ยเพิ่งมาฝึกเป็น Wicca อาจจะหาคาถายาก และบางคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินกับการที่ต้องพูดอะไรหรือท่องคาถาอะไรเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวิธีที่แม่หมอเอามาให้ บางคนอาจจะงงว่าคาถาหาจากไหนคะ คาถาหามาจากไหนครับ คาถาหาง่ายค่ะ ใช้คาถาแบบไหนก็ได้ ขอแค่ฝึกจนจิตมีสมาธิ และหลายๆคนอาจจะถามต่อว่า แล้วเราจะฝึกจิตจนมีสมาธิได้ยังไงคะ ในเมื่อเรานั่งสมาธิไม่ได้ แม่หมอเป็นคนนั่งสมาธิไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอฝึกโดยที่ตัวเองไม่ได้นั่งสมาธินะคะ แม่หมอฟังคลื่นความถี่ นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่าคลื่นความถี่คืออะไรนะ แม่หมอชอบฟังคลื่นความถี่ ที่เขาให้ฟังก่อนนอน เพื่อฝึกจิตให้เป็นสมาธินะคะ มันจะมีหลายคลื่นมากเลยนะคะ มีทั้ง 523 มีทั้ง 47 หลายๆคนอาจจะงงว่าแล้วหาจากไหนนะคะ พิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะคะว่าคลื่นความถี่ให้มีสมาธิ หรือว่าพิมพ์คำว่า HZ นะคะ ตัว H แล้วก็ตัว Z แล้วก็มันจะขึ้นคลื่นความถี่ให้เลย เราก็ลองค้นหาดูว่าอันไหนคือการนั่งสมาธิ อันไหนคือการฝึกจิตนะคะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครนั่งสมาธิไม่ได้ ไม่สามารถฝึกจิตได้จริงๆ ไม่รู้จริงๆว่าจะทำสมาธิยังไง เพราะว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่เคยมีจิตที่เป็นสมาธิสักที ให้ใส่หูฟัง ฟังคลื่นเสียงพวกนี้ตอนนอนค่ะ หลับไปกับคลื่นเสียงพวกนี้เลย อยู่กับคลื่นเสียงพวกนี้ทุกวันนะคะ ลองดู 7 วัน จะรู้ได้เลยว่าตัวเองมีสมาธิขึ้น นิ่งขึ้น จิตสบายขึ้นนะคะ มันช่วยได้จริง อยากให้ทุกคนลอง เพราะว่าการฝึกสมาธิเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เหมือนขั้นพระสงฆ์ที่จะฝึกเพื่อไปปรินิพพาน เราต้องการฝึกเพราะว่าเราอยู่ในสายการเป็น Wicca เราเป็นคนที่อยู่ในสายการเชื่อในพลังธรรมชาติและการดึงของพลังของจักรวาลมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตที่เป็นสมาธิเราก็จะคุยกับจักรวาลรู้เรื่อง เราก็จะขอพลังงานของจักรวาล ยืมพลังงานของทวยเทพมาใช้ได้นะคะ เอาล่ะค่ะ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ ทุกคนที่ติดตามแม่หมอลูกแก้วมาจนถึงตอนนี้ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอ EP นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามช่องของแม่หมอลูกแก้วไว้ด้วยนะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามช่องแม่หมอลูกแก้วแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แม่หมอจะพยายามลงวิดีโอให้มากเท่าที่จะมากได้นะ บางทีแม่หมอพักผ่อนก็เลยอาจจะห่างหายไปบ้างนะคะ แต่จะพยายามลงให้ถี่เหมือนเมื่อก่อนให้ได้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามานะคะ คนที่เข้ามาฟังจนถึง EP นี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลย ใครที่แม่หมอยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เดี๋ยวแม่หมอไปตามตอบคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมติดตามกันไว้นะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ วันนี้แม่หมอลูกแก้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ